กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หน้าเดิมๆแต่คนเดิมๆเหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่ใหม่ๆนะครับ วันนี้อ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ อยู่ในแปลงหอมนะครับ ก็ มันเราจะมาดูว่า เกษตรกรนะครับเขาปลูกหอมกันยังไงใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับ ในการ ทำแปลงหอมนะครับ ว่าเขาใช้สารกำจัดวัชพืชแบบไหนนะครับ ยาเชื้อราแบบไหนนะครับ ยาแมลงแบบไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมน้องเบียร์นะครับนายพนุพงศ์สายวังนะครับ เป็นพนักงานจากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ หรือนะครับหนุ่มหน้าเลียเบียร์ BASF ครับ อ่านะครับ ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้นะครับอากาศบ้านเรานะครับ ฝนตกนะครับ พื้นที่อากาศครึ้มๆนะครับ ก็เป็นแหล่งสะสมก็ทางเชื้อราเหมือนกันนะครับ เชื้อราในอากาศก็มีนะครับ ในดินก็มีนะครับ หอมก็ต้องการ พวก ยาในการป้องกันเชื้อรานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หลังๆผมนะครับเป็นแปลงหอมที่ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในก่อนปลูกนะครับ ก็จะเห็นว่าหอมนี่เป็นหอมรับแลนะครับ ก็ทางจาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งรับมาทำเป็นหอมพันธุ์นะครับ ก็ พูดมาละนะครับ มาถึงเข้าสาระกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับที่เราเห็นนี้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของจากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะครับ หลักๆในหอมเนี่ยครับก็จะใช้ประมาณ สี่หรือห้าตัวที่อยู่ใน ในหน้าท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับที่เห็นนะครับบาสต้าเอ็กซ์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแปลงหอมเนี่ยนะครับ ก่อนที่เขาจะปลูกนะครับ เขาก็จะมีการ กำจัดวัชพืชนะครับ ในการทำทำแปลงหอมนะครับ ในการไถพรวนดินนะครับ ซึ่งการกำจัดวัชพืชนะครับ ซึ่งยาเผาไหม้ที่ได้โดนแบนไปแล้วนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดแล้ว หรือว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ซึ่งมาแทนพวก เผาไหม้นะครับ ที่ว่าโดนแบนไปนะครับ ก็บาสต้าเอ็กซ์นะครับ ชื่อสามัญนะครับกลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ต้องบอกกันว่าตัวนี้เป็นยาสัมผัสนะครับ เป็นยาสัมผัส ซึ่งสัมผัสพืชวัชพืชสีเขียวนะครับ พืชโดนตรงพ่นตรงไหนตายตรงนั้นนะครับ ตัวนี้จะไม่ แทรกซึมไม่ดูดซึมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นพวกเผาไหม้นะครับ เป็นยาสัมผัส นะครับกลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับ เนื้อยานะครับ สีฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ขวดโปร่งใสนะครับ เห็นเนื้อยาง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับบาสต้าเอ็กซ์นะครับ กลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ แล้วอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นเป็นสูตรลับของจาก เยอรมันตัวนี้นะครับซึ่งในขวดนี้ก็จะมีสูตรหลายอย่างเลยนะครับทำให้การฆ่าวัชพืชนะครับตายดีนะครับและตายนานนะครับตัวนี้นะครับถามว่าในแปลงหอมนะครับใช้ยังไงนะครับในแปลงหอมเนี่ยหลักๆนะครับบาสต้าเอ็กซ์นะครับเขาจะเอาไปพ่นล้างแปลงนะครับพวกกำจัดพวกใบแคบใบกว้างนะครับหญ้าขนหญ้าขานะครับตัวนี้ตายหมดเลยนะครับก็หลักๆนะครับพวก หญ้าใบแคบก็จะเป็น พวกปากควายนะครับตีนกตีนกาที่ว่า เกษตรกรทุกท่านนะครับที่ว่าเอาไม่อยู่นะครับพวกดื้อยาอย่างเงี้ยครับก็ใช้พวกดูดซึมเอาไม่อยู่นะครับก็หันมาใช้บาสต้าเอ็กซ์ในการกำจัดวัชพืชนะครับก็ที่หลังของหลังแปลงของเราเนี่ยครับก็เป็นแปลงของ เกษตรกรผู้ปลูกหอมนะครับก็เขาใช้บาสต้าเอ็กซ์ในการกำจัดวัชพืชนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า อัตราการใช้ของเขานะครับจะอยู่นี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าหนึ่งร้อย ห้าสิบซีซีนี่ ก็คือหญ้าที่ เป็นหญ้าเล็กนะครับหญ้าที่ไม่มีดอกนะครับตัวนี้นะครับพ่นให้ทั่วใบสีเขียวหรือให้ ให้ชุ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ได้ไม่ใช่ดูดซึมนะครับแล้วก็ไม่ใช่เผาไหม้นะครับโดนตรงไหนตายตรงนั้นนะครับตัวบาสต้าเอ็กซ์นะครับส่วน วัชพืชที่มีดอกนะครับตัวนี้ต้องโดสนิดนึงนะครับก็ประมาณสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่นทั่วดอกเหมือนกันให้โดนทั้งดอกแล้วก็ทั้งใบนะครับก็จะสามารถ ฆ่าวัชพืชได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ สามารถ บวกสารจับใบได้ไหมตัวนี้ก็บวกได้หรือไม่บวกก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้นะครับบาสต้าเอ็กซ์นะครับมีสารจับใบในตัวอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องบวกเลยพ่นของมันตัวเดียวนะครับ ยาผสมกับพวกดูดซึมนะครับตัวนี้นะครับถ้า ก็จะทำให้ ยาของบาสต้าเอ็กซ์นะครับ หมดฤทธิ์นะครับพ่นมันตัวเดียวนะครับตัวนี้จะทำให้วัชพืชใบแคบใบกว้างตายภายใน สามถึงเจ็ด วันถึง สิบห้า วันนะครับสามวันเหลืองเจ็ดวันเหี่ยวสิบห้าวันยุบนะครับตัวนี้ครับบาสต้าเอ็กซ์นะครับในการพ่นล้างแปลงในการ พ่นล้างแปลงในการที่จะทำแปลงหอมนะครับตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็น พราวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของบริษัท BASF นะครับในการ เป็นยาคุมนะครับตัวนี้นะครับพราวพราว ซี เอส นะครับเพนดิเมทลีนนะครับ อ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะเยอะกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะท้องตลาดที่เราเห็นนั่น เป็นยาเพนดิเหมือนกันนะครับแต่อยู่อยู่ในที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าท้องตลาด ของเรานี่เวลาเราไปพ่นหรือว่า ในช่วงกลางแดดร้อนนะครับก็จะทำให้เพนดิที่ทั่วไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นระเหยง่ายนะครับแต่ตัวนี้ครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นสูตรแคปซูลนะครับสูตร เอส ซี Cream นะครับ พราว ซี เอส นะครับ ถามว่า ในแปลงหอมเขาใช้กันยังไงนะครับในแปลงหอมนะครับ นี่เขาก็จะใช้พราวนะครับ บวกกับบาสต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับในการคุมหอมครั้งที่สองนะครับเพื่อ หญ้าเล็กๆที่ว่าขึ้นมานะครับบาสต้าเอ็กซ์ก็ไปกำจัดส่วน ที่แปลงที่หญ้ายังไม่ออกนะครับพราวนะครับก็จะเป็นทำหน้าที่ในการคุมนะครับคุม กิ่งเฉพาะใบแคบนะครับพวก ตีนนกตีนกาหญ้าปากควายนะครับพราวจะเก่งในเรื่องตัวนี้นะครับ ก็อัตราการใช้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ พ่นคุมหอมนะครับตัวนี้นะครับ หรือ บวกกับ ยา คุมวัชพืชใบกว้างนะครับออกซี่ฟูออกเฟนนะครับตัวนี้นะครับ ใช้พาว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซีซี บวกกับออกซี่ฟูออกเฟนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่นในในพื้นที่ หนึ่งงานนะครับหรือ หนึ่งขวดนะครับพราว ซี เอส หนึ่งขวดบวกกับ บวกกับออกซี่ฟูออกเฟนนะครับหนึ่งลิตรนะครับ ใส่น้ำสองร้อย สองร้อยลิตรนะครับพ่นไม่เกิน สองจุดห้า ไร่นะครับสองไร่หรือ สองจุดห้า ไร่นะครับเพราะว่าถ้าเกินประมาณสามไร่นะครับก็จะทำให้วัชพืชยาคุม ใบกว้างนะครับหลุดง่ายนะครับก็จะเห็นในในแปลงก็จะเจอพวกเบี้ยนะครับพวก เบี้ยหินพวกนี้นะครับพวกใบกว้างนะครับจะเยอะมากนะครับถ้าเราใส่ถ้าเราพ่นในเกินปริมาณของจำนวนไร่นะครับก็เน้นนะครับสองไร่ถึง สองจุดห้า ไร่นะครับตัวนี้พราว ซี เอส นะครับ ก็ที่เห็นนะครับแปลงด้านหลังของเรานะครับเห็นได้ชัดเลยว่า แปลงข้างหลังเนี่ยใช้พราว ซี เอส บวกกับออกซี่ฟูโอเฟนนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งก็คือหนึ่งลิตร บวกหนึ่งลิตรต่อน้ำสองลิตรนะครับพ่นในการคุม หอมนะครับ ก็ตอนนี้จะเก่งการคุมแห้งนะครับพ่นรอบแรกนะครับคือพ่นไปนะครับ ปลูกหอมได้เลยนะครับวันต่อมาปลูกหอมได้เลยนะครับ หรือท่านจะปลูกหอมแล้วก็ใส่ฟางนะครับแล้วก็พ่นทับอีกทีหนึ่งก็ได้ครับตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับก็คือเขาเป็นแคปซูลนะครับ พ่น ไปปุ๊บรอฝนแล้วเขาก็จะกระจายแตกตัวเวลาเจอน้ำหรือเจอฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้พราว ซี เอส นะครับ ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ ในการปลูกหอมนะครับก็จะเป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับหลักๆก่อนนะครับที่ว่าเราในการ คุมนะครับคุมแห้งหรือว่าคุมพวกวัชพืชไม่ให้เขาเจริญเติบโตมาพร้อมกับหอมนะครับเพื่อมาแย่งสารอาหารของเรานะครับก็ นี่นะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศของเรานะครับที่เห็นนะครับครึ้มๆแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้หลักๆเลยที่ตามมานะครับก็จะเป็นพวกเชื้อรานะครับที่ว่า อยู่ในตามอากาศเอ่ยในดินเอ่ยหรือว่ามากับติดกับ หอมพันธุ์อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็มาเจอกับตัวนี้ครับพระเอกของเรานะครับตัว Headline นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆเลยเป็นพระเอกของเราเลยนะครับก็ ชื่อการค้านะครับ Headline ชื่อสามัญนะครับไพลาโคสโตบินนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เก่งยังไงนะครับเก่งในการ ป้องกันกำจัดนะครับแอนแทรกโนสนะครับในหอมนะครับพวกหมานอนหอมเลยนะครับใบจุดสีม่วงนะครับที่ว่าเห็นในแปลงหอมนะครับก็หลักๆหอมแดงนะครับจะพบเจอมากที่สุดก็คือหมานอนหอมเลยนะครับที่ว่าเป็นมากนะครับตัวนี้นะครับเฮดไลน์นะครับเป็นยาเย็นนะครับบอกเลยว่าพ่นได้ทุกระยะนะครับจะเป็นช่วงช่วง หอมเล็กหอมใหญ่หรือหอมโตก็ได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นพระเอกของเรานะครับ ป้องกันพวกเชื้อราได้ดีนะครับเป็นราชั้นสูงนะครับที่ว่าเรากำจัดนะครับ ข้างในนะครับบอกเลยว่าเป็นน้ำสีเหลืองๆเวลาเขาผสมออกมานะครับจะเป็น สีขาวขุ่นเหมือนน้ำนมนะครับตัวนี้นะครับกลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ถามว่า พ่นในพืชอื่นได้ไหมนะครับเฮดไลน์นะครับพ่นในพืชอื่นได้นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับจะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อ เป็นพวกลำไยเอยหรือว่ามะม่วงเอยนะครับพ่นผ่านดอกอะไรได้นะครับตัวเฮดไลน์นะครับ แต่ตัวเฮดไลน์นะครับบอกเลยว่าเขามี เอกลักษณ์ของเขานะครับจุดหลักของเขานะคือ excellent นะครับทำให้ต้นเขียวนะครับใบตั้งตรงนะครับตัวนี้ แล้วก็กาบใบแข็งนะครับเขียวทนนานนะครับตัวนี้แล้วก็ ทนกับสภาพแวดล้อมที่ว่าเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวนะครับทำให้พืชนะครับยังเขียวและมีนวลใบที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับตัว Headline นะครับ นะครับก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับอีติกอลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาเชื้อราเหมือนกันนะครับเป็น Bacillus subtilis นะครับตัวนี้นะครับ เอ็ม บี ไอ นะครับ หกร้อยนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นสูตรครีมนะครับ บวกกับเชื้อราได้ทุกตัวนะครับป้องกันในการมานอนหอมเลยเหมือนกันนะครับหรือป้องกันในส่วนที่ว่า โรคเน่าหัวเน่าของหอมแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือท่านจะบวกกับ ยาคุมในก่อนปลูกก็ได้ครับ เพื่อให้บาซิลัสตัวนี้นะครับ เขาไป ในการกำจัด เชื้อราหรือว่าใน ในแปลงนะครับในดินนะครับ เพื่อให้ปลูกหอมเนี่ยครับมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ หอมหัวหัวหัวหอมเขาก็จะ ปลอดภัยและสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวอินทิกอลนะครับ นะครับ แล้วเอของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สารกำจัดแมลงนะครับ หรือหนอนนะครับ ที่ว่าเจอในท้อง เจอใน ในหอมหลอดหอมนะครับ ก็เห็นได้ว่าเป็นปัญหาเกษตรกรเหมือนกันที่ว่าเอาหนอนไม่ลงนะครับหนอนอยู่ในหลอดหอมใช้ยาตัวไหนนะครับ นี่ครับพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ แรมเพจนะครับ ตัวแรมเพจตัวนี้นะครับ เป็นสารคลอร์ฟีนาเพอร์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวนี้นะครับ เก่งในหนอนหลอดหอมนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ เป็น พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการกำจัดหนอนหลอดหอมนะครับ ก็ตัวนี้ นะครับ อัตราการใช้นะครับในการกำจัดพวกพวกหนอนใยผักนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ในการกำจัดพวกหนอนใยผักหนอนนางเหนียวนะครับ ส่วนหนอนหลอดหอมนะครับ อัตราการใช้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ยี่สิบห้า ซีซี ถึง สามสิบ ซีซี นะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถกำจัดหนอนหลอดหอมได้ดีนะครับ เป็นยาแทรกซึมนะครับ ตัวนี้นะครับแทรกซึมบนใบถึงใต้ใบนะครับ ถ้า ถ้าหนอนอยู่ในหลอดหอมนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยหายห่วงครับพ่น ในพ่นในหอมปุ๊บยาตัวนี้จะเข้าไปแทรกซึมนะครับ ถ้าหนอนกินหนอนก็ตายหนอนถูกถูกหนอนหนอนก็ตายเหมือนกันนะครับ ก็หนอนจะเป็นอัมพาตครับภายใน แปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็อีกวันหนึ่งเขาก็จะตายหิว หรือว่าจะตายแบบตายแห้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกกันว่าตัวนี้สามารถพ่นได้ทุกระยะครับ จะเป็นช่วงเล็ก ชุดช่วงเล็กหอมเล็กกับชุดเอ่อก็พ่นป้องกันนะครับ หอมใหญ่ก็ ป้องกันหรือว่ากำจัดหนอนได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรครีมนะครับ สามารถพ่นได้ทุกระยะนะครับ ครับ ก็ของเรานะครับมีทั้งห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูในแปลงหอมกันครับ ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับ ในการ คุมนะครับ พวก เชื้อรานะครับแมลงแล้วก็วัชพืชในแปลงหอมนะครับ ตาม ตามผมมาครับท่านผู้ชม ครับ และนี่ครับก็มาเจอแปลงหอมที่ว่าเราใช้บาสต้าเอ็กซ์ในการกำจัดวัชพืชก่อนปลูกนะครับ ในการ ที่จะคุมวัชพืชก็จะเป็นตัวพราวซีเอสนะครับ ที่ว่าคุมวัชพืชใบแคบนะครับบวกกับ ออกซี่ฟูเฟนนะครับ ในการคุมใบกว้างเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่าครับว่าแปลงของเรานะครับ จะเห็นได้ว่า จะมีแต่หอมนะครับ หลักๆมีแต่หอมเลยนะครับหญ้าที่เรานี้ในนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็ ดูในในนี้ครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ใบแคบนะครับ สามารถ กำจัดหรือคุมใบแคบได้ดีนะครับ จะไม่เห็นพวกใบแคบขึ้นนะครับ หลักๆหอมหอมก็ปลอดภัยนะครับ ขึ้นได้ปกตินะครับ หอมไม่มีการ toxic อะไรนะครับ ตัวนี้ แปลงนี้ครับเขาใช้ในการคุมแห้งนะครับ คือเขาคุมแห้งใน ก่อนปลูกประมาณหนึ่งวันนะครับ พออีกวันหนึ่งเขาก็ปลูกหอมกันนะครับ ครับหอมนะครับ ก็ หลักๆนะครับพราวซีเอสนะครับเก่งหรือวัชพืชใบแคบนะครับไปเดี๋ยวผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปดูครับเกษตรกรเขากำลัง พ่นในการกำจัด พวกเชื้อรานะครับ และก็แมลงนะครับ ว่าเขา ใช้ตัวไหน นะครับไปตามผมมาเลยครับท่าน ครับก็ วันนี้นะครับเรา พาทุกท่านนะครับ มาเจอกับเกษตรกรนะครับ ว่าเขาปลูกหอมกันยังไง ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการกำจัดพวกแมลงเชื้อรานะครับ และในการคุมวัชพืชนะครับ สวัสดีครับพี่ศรีเดือนครับ
สวัสดีเจ้า
ครับผมก็วันนี้นะครับอาจจะเห็นตกใจหน่อยครับ วันนี้เราพาพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเกษตรกรผู้ปลูกหอมรายหลักนะครับ หรือมือฉมังนะครับ ก็พี่ศรีเดือนครับพี่ อันนี้ กำลัง พ่นอะไรอยู่ครับพี่นี่
พ่นยาเชื้อรากับ แมลงฆ่าแมลง
เชื้อราตัวไหนครับพี่
เฮดไลน์
เฮดไลน์อ๋อ
บวกฟอรัม
เฮดไลน์บวกฟอรัมอัตราการใช้แล้วพี่
ฟอรัมนี่
สองร้อยกรัม สองร้อยกรัมอ๋อเฮดไลน์แล้วครับ
ถังสองร้อยลิตรนะ
ครับ แล้วเฮดไลน์แล้วครับ
เฮดไลน์ร้อย สิบกรัมตัวนั้นซาวลิตรเนาะก็ร้อย
ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ก็นี่นะครับ เกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกหอมนะครับเขากำลังพ่น เชื้อรานะครับ สองตัวนะครับเฮดไลน์กับฟอรัมนะครับในการป้องกัน พวกหอมเลื้อยนะครับพวกแอนแทรกโนสนะครับแล้วช่วงนี้นะครับฟ้าครึ้มอย่างนี้นะครับก็มีการป้องกันพวกราน้ำค้างในหอมนะครับตัวนี้ซึ่งถ้าเราไม่ป้องกันนะครับเชื้อราพวกนี้ก็ทำไปทำลายหอมทำให้หอมเสียหายหรือผลผลิตน้อยลงนะครับก็ที่เห็นนี่เขาก็เพิ่งกำลังพ่นเชื้อรากันนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ ว่าวันนี้เรามาดูดูหอมแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าการใช้สารเคมีนะครับ เราต้องมีการป้องกัน ชุดร่างกายของเรานะครับ หมวกนะครับ แว่นตาและผ้าปิดจมูกนะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวนะครับ หรือแล้วก็รองเท้าบูทนะครับ ในการป้องกันนี้นะครับ เราก็จะสามารถ ป้องกันสารเคมีในการ เข้าหาตัวเราได้นะครับ และเราจะปลอดภัยกับสารเคมีมาก ซึ่งถ้าเราไม่ป้องกันนะครับ ทำให้เราก่อเกิดโรคอันตรายหลังจากนี้เป็นเยอะมากเลยนะครับ ก็ มีประมาณนี้ในการ ป้องกันสารเคมีของเรานะครับ ก็ก่อนจะจากลากันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับแปลงของแปลงหอมนะครับของพี่ศรีเรือนนะครับชัยมาลานะครับ ผู้ปลูกหอมนะครับ เป็นคนเป็นคนอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆนะครับ ในการเอื้อสถานที่นะครับ แปลงหอมของเขานะครับ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับบริษัทของบริษัท BASF นะครับ ก็จะเป็น Headline Forum แรมเพจ นะครับ บาสต้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ พราว ซี เอส นะครับ เกษตรกรมั่นใจใช้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท BASF ครับ ครับ ก่อนจะจากลากันนะครับ ผม น้องเบียร์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
B A S F. We create chemistry.